กราบสวัสดีครับผมนะฮะวันนี้ก็พบกับรายการเทศบาลพาเที่ยวอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้เราจะพาทุกท่านมาเที่ยวชมวัดเหมืองกวักนะครับผมซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม ในเขตตำบล Makhueajae นะครับผม เราจะมาทำความรู้จักกับประวัติความเป็นมานะครับ วัฒนธรรม ขนบธรรมเนียมประเพณีนะครับ แล้วก็จุดเด่นนะครับผมวัตถุโบราณแล้วก็โบราณสถานไม่ว่าจะเป็นพระธาตุนะครับผมเจดีย์นะครับผมวิหารนะครับ แล้วก็ประวัติความเป็นมาของวัดนั่นเองนะครับผมโดยจะมีการสัมภาษณ์เจ้าอาวาสนะครับผมและพาทุกท่านเที่ยวชมบรรยากาศรอบๆนะครับ
อาตมาภาพ พระมหาเจตนรงค์คติธโร ซึ่ง ดำรงตำแหน่งเจ้าวาดวัดเหมืองกวัก ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2542 จนถึงปัจจุบัน วัดเหมืองกวัก สร้างขึ้นพ.ศ. 2435 ก็นับปัจจุบันก็129 ปี อดีตก็ปนานวงปิงขยอมเป็นผู้ที่สร้างตีดินถวายวัด จำนวน7ไร่กับ13ตารางวา ซึ่งก็ ถาวรวัตถุที่สร้าง ในสมัยก่อนก็มีอุโบสถ มีพระธาตุเจดีย์ ศาลากันประเรียนแล้วก็หอระฆัง ซึ่งปนานวงปิงขยอมก็ถือว่าเป็นบุคคลที่สำคัญวัดเหมืองกวักเปิ่นได้สร้างที่ดินเปิ่นหันความสำคัญการสร้างวัด เพราะว่าสมัยก่อนการสร้างวัดก็ถือว่ามีความสำคัญต่อศรัทธาประชาชนในหมู่บ้านก็ถือว่าปนานวงมีบทบาทสำคัญที่สร้างวัด ปีพ.ศ. 2489 ทางวัดก็ได้ พระราชทานได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมา จากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัววันที่1 กุมภาพันธ์ 2489 โดยที่พันธสีมาขนาดกว้าง40 เมตร ยาว80 เมตร ก็ตั้งแต่นั้นมาก็ถือว่าเป็นวัดโดยสมบูรณ์แบบจนถึงปัจจุบัน ตังวัดเหมืองกวัก หลังจากที่สร้างวัดมาก็ประเพณีสำคัญของตังวัดก็ถือว่าเป็นประเพณีส่งน้ำพระธาตุถือว่าเป็นประเพณีหลักที่ตังวัดเหมืองกวักทำมาตลอดคือวันแฮน เดือน8แฮน8ค่ำหรือว่าเดือนพฤษภาคมของทุกปีนะประเพณีส่งน้ำพระธาตุเจดีย์ที่ ตางคณะศรัทธาวัดเหมืองกวักได้ทำเป๋นประจ๋ำทุกปี๋ เพื่อสืบสานวัฒนธรรม แล้วก็รักษาไว้ซึ่งประเพณีอันดีงามนี้หื้ออยู่ตลอดไป กิจกรรมต่อมาก็ รองลงมาก็เป๋นกิจกรรมทำบุญตางสลากภัต ตางสลากภัตนี่ก็ถือว่า 2-3 ปี๋นึ่งมีเตื้อนึ่ง ก็ถือว่าถ้าฤดูไหนก๋านเก็บเกี่ยวข้าวอุดมสมบูรณ์ กิจกรรมนี่ก็จัดขึ้น ปัจจุบันนี่ตี้วัดเหมืองกวักเนาะ ก็ถือว่าเป๋นวัดตี้เก่าแก่รองมาจากวัดกิ่วหมื่น วัตถุมงคลตี้สำคัญตี้สุดก็หลวงพ่อเพชร หลวงพ่อเพชรนี่เป๋นวัตถุมงคลตี้สำคัญตี้สุดตี้จาวบ้านเหมืองกวักนี่เปิ้นนับถือ ปี๋นึ่งถ้าฝนบ่ตกต้องต๋ามฤดูกาลเนี่ย เปิ้นจะเอาหลวงพ่อเพชรขึ้นไปบนดอย ดอยหนอง หรือว่าดอยม่านฟ้า ไปฟังธรรม ขอฝนต๋ามฤดูกาล ปี๋นี้ก็เหมือนกั๋น พฤษภา ต้นพฤษภา เฮาไปฟังธรรมขอฝนบนดอย มันก็เป๋นตี้น่าอนุโมทนา แล้วก็เป๋นตี้ภูมิใจ๋ว่า พอฟังธรรมไป 1 วัน ก็ฝนก็ตกลงมาพอดีเลยวันปี๋นี้ ก็ถือว่าเป๋นหลวงพ่อเพชรตี้สำคัญ ต๋อนนี้ตางวัดก็เอาไว้ตี้บนพระวิหารนะ เพราะไปคนกราบไหว้นะ เพราะว่าเป๋นอันองค์หลวงพ่อตี้ศักดิ์สิทธิ์ ตี้ศรัทธาบ้านเหมืองกวักนับถือมาโดยตลอดนะครับ พระธาตุเจดีย์นี้ตี้วัดเหมืองกวักเฮาก็สร้างในสมัยล้านนาผสมผสานกับพม่า ทรงเขาจะเหมือนกั๋น หรือผ่อพระธาตุเจดีย์เหมืองกวักจะเหมือนกั๋นเลย ตำบล Makhueajae นะ เป๋นพระธาตุตี้เด่น องค์เล็กก็จริงแต่เด่น เด่นไปทางตี้ว่าลักษณะในก๋านก่อสร้าง รูปลักษณะในก๋านก่อสร้างจะเหมือนของล้านนา ผสมผสานล้านนากับพม่า นั่นก็ถือว่าเป๋นเจดีย์ตี้สำคัญรองมาจากวัดกิ่วหมื่นเหมือนกั๋น เพราะว่าสร้างก่อน หลังจากนั้นก็วัดต่างๆ ก็มีพระธาตุเจดีย์ต่อๆ มา ก็ถือว่าพระธาตุเจดีย์สมัยใหม่ บ่เหมือนกับพระธาตุเจดีย์ตี้เฮาสร้างมารุ่นก่อนๆ นะครับ ศรัทธาญาติโยมตี้ได้มีโอกาสได้มาท่องเที่ยวก็เจิญได้นะ วัดเหมืองกวักก็เป๋นสถานที่แห่งนึ่งตี้สามารถได้มาเฮียนฮู้ แล้วก็ได้มาดูข้อมูล ทำกิจกรรมต่างๆ ร่วมกั๋นได้ ไม่ว่าจะเป๋นวันสำคัญต่างๆ เฮาก็สามารถทำร่วมกั๋นได้ ตี้ตั้งวัดเหมืองกวัก บ้านเลขที่ 116 หมู่ที่ 5 ตำบล Makhueajae อำเภอเมือง จังหวัดลำพูน ตั้งอยู่ในท่ามกลางชุมชนหมู่บ้านเหมืองกวัก โทรติดต่อ 089 758 1884